สวัสดีค่ะ พรพร Family นะคะ ทำกับข้าว ให้พ่อกับแม่ วันนี้ทำเมนูต้มจืด หมูสับผักกาดขาวของแม่ ก็มีหมูสับ กระเทียม วุ้นเส้นแช่น้ำ แล้วก็ผักกาดขาว ปรุงรสด้วยน้ำปลารสโซเดียม แล้วก็ผงปรุงรสก็รสโซเดียมค่ะ แล้วก็ใช้เกลือ ก็เอากระเทียมที่ตำที่โขลกแล้วเอาใส่กับ หมูสับค่ะ ผสมไปกับหมูสับเลย แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา ก็ บีบีคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เติมผงปรุงรสไปนิดนึงเพื่อให้มีรสชาติในหมูสับค่ะ ผสมเข้ากันแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ เตรียมหม้อหรือกระทะนะคะ ตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำลงไป ตั้งให้เดือด พอน้ำเดือดก็เอาหมู ที่ปรุงรสไว้แล้วลงไปในน้ำเดือดๆนะคะ ปรุงรสน้ำแกงด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลารสโซเดียมค่ะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วก็มีผงปรุงรส ผงปรุงรสก็เลือกชนิดรสโซเดียมค่ะ เดือดแล้วลองชิมรสชาติน้ำแกงดูค่ะ รสชาติอร่อยแล้วก็ใส่ผักลงไปได้เลย แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะ ใช้ช้อนคนให้ทุกอย่าง เข้ากัน พอเข้ากันก็รอให้เดือดแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ